แล้วก็ร่างที่ผมเองเนี่ยคาดหวังนะครับส่วนตัวผมหวังอยากจะให้ผ่านในสภามากที่สุดวันนี้เนี่ยก็คือร่างของภาคประชาชนไม่ใช่ของร่างของพรรคประชาชนด้วยซ้ำนะเพราะผมคิดว่าอย่างน้อยๆถ้าวันนี้ร่างของภาคประชาชนผ่านเนี่ยสัดส่วนกรรมาธิการที่จะพิจารณาต่อในวาระที่สองก็จะมีสัดส่วนของภาคประชาชนเข้าไปด้วย นะครับอย่างไรก็แล้วแต่ผลการลงมติในสภาวันนี้อาจจะทำให้หลายๆคนรู้สึกผิดหวังหรือว่า ไม่ได้เป็นไปตามที่พวกเราคิดแต่อย่างไรก็ตามในฐานะของพรรคการเมืองนะที่ประชาชนเลือกมาวันนี้พวกผมแล้วก็เพื่อนๆพวกเรายืนยันนะว่าเราจะทำหน้าที่อย่างมีวุฒิภาวะแล้วก็จะไม่ละทิ้งความหวังนะในชั้นกรรมาธิการเนี่ยเราก็จะผลักดันอย่างเต็มที่เพื่อให้การนิรโทษกรรมเนี่ยเปิดประตูแล้วก็เปิดกว้างมากที่สุดครอบคลุมทุกฝ่ายครับ พี่ใหม่
เสียงอยู่ข้างใน พี่ใหม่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 
พี่ใหม่
อ่ะ ไม่บังหัวกูอยู่ดี
ครับพร้อมนะครับ ครับก็ผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาชนวันนี้มาพร้อมๆกับเพื่อนสมาชิกนะครับมาแถลงในเรื่องของผลลัพธ์ของการลงมติพรบนิรโทษกรรมที่เพิ่งผ่านการพิจารณาจากสภา นี้นะที่ผลการลงมติเนี่ยผ่านเพียงแค่สามร่างมีร่างของพรรคประชาชนแล้วก็ร่างของภาคประชาชนนะที่ไม่ได้ผ่านการรับหลักการในวาระที่หนึ่งนะครับซึ่งส่วนนี้เองเนี่ยต้องผมเองก็ต้อง กล่าวแสดงถึงความรู้สึกนะผมเข้าใจว่าเพื่อนๆสสรวมถึงประชาชนหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกผิดหวังนะครับอาจจะรู้สึกโกรธหรือว่าบางส่วนอาจจะรู้สึก ที่ไม่พอใจหรือว่า ยังมองว่าการนิรโทษกรรมที่มีแนวโน้มว่าจะมีการเลือกปฏิบัติเพียงแค่บางกลุ่มนี้ไม่สามารถที่จะแก้ไขความขัดแย้งได้จริง นะแต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับผมและวันนี้เพื่อนๆสมาชิกต้องการที่จะมายืนยันกับทุกๆท่าน ว่าพวกเราเชื่อในกระบวนการในระบบรัฐสภา และจริงๆเนี่ยสามสามร่างที่ผ่านการพิจารณาในวาระที่หนึ่งไปเนี่ยสองในสามร่างนั้นหลักการยังเปิดกว้างอยู่ นะแล้วก็พรรคประชาชนเองสัดส่วนกรรมาธิการที่เสนอมาจากพรรคประชาชนเองเราพร้อมที่จะใช้กลไกทุกอย่างในสภาในชั้นกรรมาธิการเพื่อที่จะเปิดประตูนะครับแล้วก็เปิดกว้างในการนิรโทษกรรมเนี่ยให้ครอบคลุมกับทุกๆฝ่ายมากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ นะครับนี่เป็นสิ่งที่พวกผมมายืนยันในการทำหน้าที่ของพวกเราต่อไปนะครับแล้วก็เข้าใจความรู้สึกของหลายๆคนผมเองก็เป็นหนึ่งคนนะครับในฐานะประชาชนที่เคยร่วม ไปช่วยทำงานในเรื่องของการล่ารายชื่อนะครับตอนที่มีการล่ารายชื่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญร่วมกับไอลอหรือภาคประชาชนมา ผมทราบดีว่าในเรื่องของการเสนอร่างกฎหมายที่มาจากร่างของภาคประชาชนนั้นเนี่ยลำบากกว่าสสเยอะ นะครับเอ่อแล้วก็ร่างที่ผมเองเนี่ยคาดหวังนะครับส่วนตัวผมหวังอยากจะให้ผ่านในสภามากที่สุดวันนี้เนี่ยก็คือร่างของภาคประชาชนไม่ใช่ของร่างของพรรคประชาชนด้วยซ้ำ นะเพราะผมคิดว่าอย่างน้อยๆถ้าวันนี้ร่างของภาคประชาชนผ่านเนี่ยสัดส่วนกรรมาธิการที่จะพิจารณาต่อในวาระที่สองก็จะมีสัดส่วนของภาคประชาชนเข้าไปด้วย นะครับอย่างไรก็แล้วแต่ผลการลงมติในสภาวันนี้อาจจะทำให้หลายๆคนรู้สึกผิดหวังหรือว่า ไม่ได้เป็นไปตามที่พวกเราคิดแต่อย่างไรก็ตามในฐานะของพรรคการเมืองนะที่ประชาชนเลือกมาวันนี้พวกผมแล้วก็เพื่อนๆพวกเรายืนยันนะว่าเราจะทำหน้าที่อย่างมีวุฒิภาวะแล้วก็จะไม่ละทิ้งความหวังนะในชั้นกรรมาธิการเนี่ยเราก็จะผลักดันอย่างเต็มที่เพื่อให้การนิรโทษกรรมเนี่ยเปิดประตูแล้วก็เปิดกว้างมากที่สุดรอบครอบคลุมทุกฝ่ายครับ
ครบค่ะ
ครับมีคำถามอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
อืม
อย่างการขับเคลื่อนต่อไปนี้ค่ะ
คนงงกันอยู่
เราก็จะไปสู้กันในชั้นกรรมาธิการอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ รายชื่อของทางฝั่งพรรคประชาชนที่ส่งรายชื่อเข้าไป
ครับก็จะไปสู้ต่อในชั้นกรรมาธิการนะครับแต่ว่าผมคิดว่าวันนี้หลักการที่เราสามารถยืนยันได้ก็คือถ้ากฎหมายฉบับนี้พิจารณาเข้าสู่วาระที่สามได้ทันก่อนที่จะมีการยุบสภาและถ้าหากว่าเป็นร่างกฎหมายที่เลือกปฏิบัตินะครับไม่ครอบคลุมทุกฝ่ายจริงๆเนี่ยเราเองก็คงไม่สามารถที่จะเห็นชอบได้กับร่างกฎหมายลักษณะนี้ที่จะผ่านออกจากสภาแต่วันนี้เนี่ยกระบวนการยังไม่ถึงที่สิ้นสุดเราเองก็ทิ้งความหวังไม่ได้เพราะนั้นในสัดส่วนกรรมาธิการของพรรคประชาชนเราก็จะพร้อมทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อเปิดเปิดประตูให้กว้างที่สุดในวาระที่สอง
ดูจากสถานการณ์การเมืองแล้วก็ความสั่นคลอนของของรัฐบาลเองมันจะไปถึงจุดที่กฎหมายฉบับนี้มันผ่านออกมาได้
ก็มีทั้งความเป็นไปได้และความเป็นไปไม่ได้อยู่นะครับความที่เป็นไปไม่ได้ก็คือเกิดสถานการณ์ยุบสภาก่อนนะที่กฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะพิจารณาได้ทันนะทุกอย่างก็ยังมีความเป็นไปได้ทั้งหมดว่าจะออกมาในทิศทางไหนนะก็ต้องรอติดตามต่อไปครับ
ยังมีกฎหมายอื่นที่พรรคประชาชนยังต้องเสนอในช่วงนี้
มีอีกหลายฉบับเลยครับอย่างวาระการพิจารณาในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการยืนยันในญัตติในเรื่องของพรบประชามติว่าเราจะยืนยันตามร่างของสสนะครับแล้วก็ในเรื่องของพรบคุ้มครองแรงงานนะครับในช่วงของอายุสภาที่เหลืออยู่ที่หลายๆคนอาจจะประเมินว่าเหลืออายุสภาไม่มากนักจากสถานการณ์ที่ไร้เสถียรภาพทางการเมืองเนี้ยพรรคประชาชนเองก็พร้อมที่จะใช้เสียงทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบสองเสียงในสภาในการผ่านกฎหมายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุดต่อไปครับ อยากจะ พูดอะไรไหม
ไม่มี <laughs> เอาเลยค่ะ
ไม่มีนะโอเคงั้นน่าจะเท่านี้ครับขอบคุณนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปหา
ครบละครบละ
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ